เออก๊อฟคำถามข้อนี้สำคัญจริงๆลูกค้าในกรณีที่ต้องการจะไถ่ถอน
ครับ
พอจะไถ่ถอนเสร็จปุ๊บติดต่อนายทุนไม่ได้นายทุนไม่ตอบกลับเขาจะทำยังไงอ่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องปัญหาโลกแตกนะ แล้วก็อันตรายมากๆ
อืม
แต่มันมีวิธีการจัดการ สวัสดีครับ ผมก๊อฟคนขายบ้านครับ
สวัสดีครับผมหนุ่มสืบคนขายบ้านครับ
และตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่องของโฉนดแลกเงินกับคนขายบ้าน ช่องที่จะมาพูดคุยเมาส์มอย บอกเล่าบอกต่อกันแบบ
ไม่มีกั๊ก
ไม่มีกั๊ก คำถามนะครับ เวลาที่จะไถ่ถอนจะติดต่อในทุนไม่ได้ต้องทำยังไงเนาะ ระเบียบการจริงๆแล้ว อันนี้ระเบียบการตามกฎหมายก่อน ระเบียบการตามกฎหมายก็คือ เราก็ต้องเอาเงินไปวางที่กรมที่ดินก็ได้ หรือไปวางที่กรมบังคับคดีก็ได้ เต็มจำนวนตามสัญญาที่ระบุไว้กับกรมที่ดิน แล้วทางกรมที่ดินจะออกหมายเรียกนายทุน มาเซ็นสัญญา ถ้านายทุนไม่มาเซ็นสัญญาโฉนดอันนี้จะถูกอายัดไว้ก่อน
อืม
นายทุนจะไม่สามารถเอาโฉนดไปทำอะไรได้ เราก็ยังสามารถอยู่ได้ปกติ แต่เราก็เอาไปทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน
อืม แต่ก็เพื่อป้องกันลูกค้าเองใช่ไหมเป็นประโยชน์กับลูกค้าเอง
ครับ คำถาม แล้วถ้าลูกค้าไม่ได้มีเงินมาปิดล่ะ แค่อยากขยายล่ะ หรือจะโยกทุนล่ะ
อืมน่าสนใจ
กฎหมายที่รองรับลูกค้าตัวเนี้ย มันช่วยอะไรลูกค้าได้บ้าง ถ้าจะโยกทุนมีทุนคนไหนกล้ามาวางให้ไหม เราก็ไม่รู้ว่าทุนคนเก่าจะมาเซ็นไถ่ถอนให้เมื่อไหร่
อืม
ถ้าจะขายมีใครกล้าซื้อไหม
ไม่มีโฉนดมันถูกอายัดอยู่
ถูกต้อง ซื้อขายก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้ ถึงเป็นที่มาที่ผมบอกว่ากฎหมายจำนองขายฝากจริงๆแล้วเขาเอื้อกับนายทุนมากกว่านะ
อืม
ฉะนั้นก่อนที่จะทำจำนองขายฝากกับใคร เป็นสิ่งที่ผมพูดเลยจริงๆว่าลูกค้าไม่ทำกับผมไม่เป็นไร แต่ก่อนที่จะทำกับใครดูให้ดีๆครับ เพราะเมื่อไหร่ที่ทำกับเขาแล้วกฎหมายอิงไปทางเขา เราเสียเปรียบ แล้วก็เรามีโอกาสถูกทำร้ายได้
อืมสำคัญจริงๆข้อนี้
สำคัญครับ เพราะข้อนี้เป็นปัญหาโลกแตกอย่างที่ผมบอกเลย กฎหมายมีบอกเลยว่าต้องทำยังไง แต่พอเอาเข้าจริงทำไม่ได้ เพราะว่าไม่มีเงินไปทำ แล้วสำหรับคนที่ชื่นชอบความรู้เกี่ยวกับงานจำนองขายฝากก็สามารถติดตามเราได้ที่เพจโฉนดแลกเงินกับไทยอีซี่โลนบายคนขายบ้าน ช่อง YouTube โฉนดแลกเงินกับคนขายบ้าน และ
TikTok ช่องโฉนดแลกเงินครับ
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ